โอ้ พี่
สาม นู่นหน่อยหลายเว้ย
โอ้ กองอยู่บ่ ป๊าด ว้าย พุ้นน่ะ โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ พ้อกันวันที่ 13 กุมภาพันธ์เด้อจ้า 13 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง พาพี่น้องมาไต่แมงจีนูนมื้อนี้ เฮาได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวแรกของเฮาเนาะ เวลาก็สิคือเก่าเลยพี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง ไปลุ้นนำกันจ้า เห็นแต่ตา เห็นแต่ตา โอ้ โอ้ เห็นแต่ดากพี่น้อง มันอวยลงมาหัน เห็นแต่ตา ยิ้มเอาเฮา นี่ ตัวที่สอง เห็นแต่ตาพี่น้อง เห็นบ่ น่ะ
เฮ้ย ใบไม้ยังเอามันขึ้นแล้ว
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วจ้า ขึ้นแล้ว พี่น้อง ตัวนี้ขึ้นสูงแล้ว ขึ้นอยู่ลำไม้แล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง พ้ออีกแล้วเด้อ พ้ออีกแล้ว กำลัง กำลัง กำลังเห็นกระดาษ โอ้ เข้าไฟแล้วจ้า หลังจากที่เฮาบ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะ เนื่องด้วยว่าอากาศเย็น เฮาก็เลยบ่เข้ามื้อหนึ่งจ้า เพราะมันบ่ออก ลุ้นกันนะ เฮ้ย ก็มีอยู่
ตาอยู่ บ่ดก
เห็นตาอยู่ สิจักโต นี่พี่น้อง เบิ่งไปแต่นำทางนี่ สอง สาม
อ๋อ มันก็ดูหน่อย
สี่
หนึ่ง สอง
ห้า หก นี่ก็บ่นับดอก เจ็ด แปด เก้า 10 เล่นมันก่อนบัด มาหลอดสองพี่น้อง หลอดมาหันได้ 20 กว่า สองคนร่วมกัน โอ้ เอาคือบ่เห็นจักอัน
สาม พุ่น เป็นดินเลย
หนึ่ง สอง โอ้ สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
เจ็ด แปด
25 26 27 28 29 30 31 32 ตัวหน่อยบ่นับ 33 หมดแล้วบ่พี่น้อง นี่ 34 35 36 37 อุ๊ย 38 39 40 ตัว 40 พี่น้อง หลอดนี่ตะคงหนุ่มบ่เกี่ยวกับลุงปี ลุงปีแล้วก็หาเด้ 30 กว่าแล้ว หนุ่มได้ 40 เฮ้ย หลอดนี่นุ่มได้ 41 ลุงปีได้เท่าใด ได้ 33 พี่น้อง เฮาสิไปหลอดที่สามบัดนี้ ไปหลอดที่สาม ไปเบิ่งไปลุ้น หลอดนี่คิดว่าที่เด็ดสิเด็ดบ่บุเหมือน เฮ้ย ก็ได้อยู่
ปานใด
ก็บ่เด็ดคือซุมื้อ แต่ว่าก็ได้อยู่
ไปเลย
ตัวแรก หนึ่ง สอง สาม โอ้ พี่
สาม นู่นหน่อยหลายเว้ย
โอ้ กองอยู่บ่ ป๊าด ว้าย พุ้นน่ะ โอ้ เก็บ หลอดนี่นมขอบ่นับ เพราะว่านมสิหอบเอาโลดเนาะ คันนับมันก็บ่ทันเนาะ หลุดก็มี ขึ้นมา
เก็บเอา เก็บเอา มันหลุดก็เอา หลอดไฟมันก็มี
ชอบ
เดี๋ยวเอาไปสอบหน่อยก็มันยังจะโต มันบ่ทันเข้ามา
มันดุด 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 มันดุด
กำลังสิอวยหัวลงว่าไฟมันอ่อนแสง
โอ้ ดุดอยู่พี่ กระดุด
ดุดเหรอ ดุดไว้ใช่ปะ ถือบ่ได้เลยต้น มันก็บ่เก็บ มันก็ดุด
อันนี้เห็นแต่ขวยดุดนั่น
บ่ทันโดนดอกนี่บ่ อู้นั่นน่ะ เห็นแต่ก้น ระวัง ระวัง มันใส่ได้หน่อยดิ
โอ้ หลอดนี้เป็นที่น่าพอใจ นี่หลอดสุดท้ายของเฮาพี่น้อง คือเป็นแต่บ่มีหยังแท้ มีอยู่ดอกสี่ห้าโต
มันว่าเขาไฟมันอยู่ของข้างนอก เขาไฟมันบ่ดีคือตัวนั้นน่ะ เหยียบ เหยียบ
หนึ่ง
มันเหยียบอีกเหรอ หนึ่ง
สอง
นี่นู่นเหลือง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดุดดุดดุด สิเห็นแต่ดาก 11
5 6 7 8
12 13 14 15 16 17 18 19
ไปตลอดเลย สี่
ได้ 19 20 คือใบบักขามอีกแล้ว 21 ได้ 21 พี่น้อง หลอดนี่ รวมกันก็ได้อยู่ เอาใหม่ พี่น้อง ฮอดบ้านละจ้า สองขวดรวมกันมาได้เต็มขวดนี่เลยดิ ป๊าด มันก็สิได้ประมาณ 400 เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ โจนว่าเต็มขวด เออ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ป๊าด พู้นอะ